เอาเลยครับผมก็ขอสวัสดีคนที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ skin collab ในซีซั่นต่อไปนะฮะซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนที่ตามข่าวหรือว่าอยู่ในเพจ Overwatch Thailand เนี่ยก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับผมเกี่ยวกับข่าว Overwatch ไป collab กับอนิเมะเรื่อง My Hero Academia อ่าในซีซั่นต่อไปนะฮะซีซั่นสิบสาม ที่น่าจะเริ่มวันที่ สิบแปด ตุลาเวลาตีสองนะครับผมของบ้านเรา ก็โดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาบิวกันซะหน่อยนะครับผมว่าทำไมการ collab ครั้งนี้กับ My Hero Academia เนี่ยมันถึงน่าสนใจนะฮะก็ก่อนที่จะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับตัว collab ล่าสุดที่มีกับ My Hero นะฮะผมขอย้อนกลับไปนิดนึง ก่อนหน้านี้ในเกม Overwatch เนี่ยมีการ collab กับอนิเมะมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะก็ถ้าหากใครทันเนี่ยครั้งแรกนะฮะที่เป็นการ collab กับอนิเมะเนี่ยจะเป็นการ์ตูนเรื่อง One Punch Man นะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นซีซั่นหนึ่งเลยมั้งของ Overwatch สอง นะครับผมเป็น collab แรกตอนเปิดตัวเกม Overwatch สอง เป็น collab ที่ฮือฮามากนะในช่วงนั้นนะคือหลายคนนี่คือแบบว่าตกใจนะครับผมไม่คิดว่า Overwatch เนี่ยจะ collab กับอนิเมะได้นะฮะแล้วก็เป็นการสนอง need แฟนๆด้วยนะครับผมเพราะว่าไอ้คอนเซปต์ไซตามะดูมฟิตเนี่ยคือเคยมีคนวาดเอาไว้ตั้งแต่ Overwatch ภาคแรกแล้วนะคือมันนานมากนะผมนานจนผมจำไม่ได้ มันก็เป็นสีสันแค่อย่างเดียวของ collab รอบนั้นนะฮะนอกจากนั้นก็คือโดนติเละเลยนะครับผมพวก skin ที่ตามๆมานะอย่างตัวจีนอสแล้วก็อีกตัวหนึ่งฟุบุกิมั้งผมจำชื่อไม่ได้น่าจะใช่แหละไอตัวไซตามะดูมฟิตเนี่ยคนไม่ค่อยตินะฮะเพราะว่าเหมือนทำมาเอาปั่นซะมากกว่านะคนก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเรื่องความตรงปกสักเท่าไหร่นะครับผมต่างจากพวกตัวละครตัวอื่นนะอันนั้นก็จะเป็นดราม่านะที่มากับการ collab อนิเมะรอบแรกนะผมส่วนรอบที่สองเนี่ยน่าจะเป็นเรื่อง Cowboy Bebop ก่อนจะมาเป็น My Hero นะไอ้ Cowboy Bebop เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง collab ที่มีดราม่าเหมือนกันนะ อันนี้น่าจะดราม่าหนักกว่า One Punch Man นะเพราะส่วนตัวผมรู้สึกว่าเป็น collab ที่หลอกขายผู้บริโภคมาก ผมจำได้แม่นเลยว่าตอนผมเห็นตัว trailer ผมรู้สึกสนใจนะ เอาจริงเพราะตัวในตัว trailer เนี่ยคือมันดูดีมากนะฮะ แต่ว่ามันก็เป็นแค่วิดีโอ สอง ดี โปรโมทนะฮะ ตอนนั้นก็เลยยังชั่งใจอยู่นะว่าเอออยากจะรอดูโมเดลในเกมนะฮะว่าเป็นยังไงมันจะดูดีไหม ถ้าหากว่ามันดูดีสวยเหมือนใน trailer เนี่ยก็คือก็อาจจะซื้ออยู่นะ แต่ว่าพอตัว skin มาขายจริงในเกมเนี่ยบอกเลยว่าไม่ตรงปกอย่างแรงนะครับผม โดยเฉพาะตัวแม็กคีกับแอชนะฮะในตัว trailer พวก concept art ที่เขามีการปล่อยมาในเน็ตเนี่ยคือดูดีมากนะแต่ว่าในเกมจริงเนี่ยคือเหมือนทีมงานที่เขาวาดคอนเซปต์กับคนปั้นโมเดลไม่ได้นัดกันนะฮะก็ทำให้โดนคนใน commu เนี่ยก็คือล้อกันยับเลย จนถึงทุกวันนี้คือ skin มันหัวหย่อยผมก็จะเรียกไอ้แม็กคี skin เนี่ยว่าเออ skin หัวหย่อยนะครับผมทุกครั้งที่รุ่นน้องผมใส่เห็นเห็นมันใส่ไปเล่นอะไรผมก็จะชอบแซวไงว่าเฮ้ยนี่มัน skin หัวหย่อยนี่นะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าทรงผมมันตลกมากนะครับผมไม่ใช่แค่ตัว แมคคีนะของตัวแอดเนี่ยผมก็แปลกๆเหมือนกันเอาจริงๆการ collab กับพวกอนิเมะเนี่ยผมรู้สึกว่าปัญหาใหญ่ๆเลยนะครับผมมีสองข้อหนึ่งคือจะหาตัวละครที่เข้ากับ character ที่เอามาจากอนิเมะได้ตรงกับในการ์ตูนแค่ไหนนะฮะแล้วก็สองการดีไซน์โมเดลโดยเฉพาะทรงผมเพราะผมรู้สึกว่าเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของพวกตัวละครในอนิเมะญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่พวกเสื้อผ้านะฮะผมแต่ว่าเป็นทรงผมฉะนั้นถ้าหากทำทรงผมออกมาไม่ดีหรือไม่คล้ายกับในการ์ตูนเนี่ยคือมันแทบจะเหมือนเป็นคนละตัวกันเลยนะครับผมก็เลยเป็นเหตุผลนะว่าทำไมผมถึงรู้สึกสนใจการ collab กับ My Hero Academia รอบนี้มากนะครับผมส่วนหนึ่งก็ จะอยากดูเหมือนกันว่าทีมงานเนี่ยเขามีพัฒนาการในการทำโมเดลหรือเปล่านะฮะเพราะว่าน่าจะได้ประสบการณ์มาพอสมควรแล้วแหละนะจากการ collab กับอนิเมะสองครั้งก่อนไปนะฮะอันนี้ครั้งที่สามนะฮะครั้งที่สามเนี่ยไม่ควรจะพลาดแล้วซึ่งก็มีการปล่อย trailer มานะซึ่งหลายคนเนี่ยก็คงจะเห็นแล้วแหละว่าตัว trailer เนี่ยคือโชว์ตัวโมเดลในเกมเลยอ่าไม่ใช่ภาพแบบ trailer สอง ดี นะครับผมเป็นการโชว์ตัวโมเดลเลยนะซึ่งส่วนตัวผมเห็นแล้วรู้สึกว้าวระดับหนึ่งนะรอบนี้ทำมางานเนี้ยบนะครับผมจนคิดในใจว่าเออทำดีๆก็ทำได้นี่นะ <laughs> คือดีทั้งการทำโมเดลนะฮะผมทรงผมนะฮะทรงผมดูดีมากแล้วก็รวมถึงการเลือกตัวละครที่จะเอามาทำ skin ด้วยแต่ก็สุดท้ายก็ยังมีเรื่องให้บ่นอยู่ดีนะฮะแต่ก็ไม่ได้ดราม่าอะไรมากนะฮะอย่างเช่นเรื่อง skin ของออไมนะที่เป็นไลฮาร์ดนะฮะก็เหมือนเดิมไลฮาร์ดอีกแล้วเหรอนะครับผมไลฮาร์ดอีกแล้วเหรอก็สำหรับตัวไลฮาร์ดเนี่ยเป็นตัวละครที่ได้ skin collab เยอะน่าจะเยอะที่สุดในเกมแล้วมั้งเท่าที่ผมนึกออกนะฮะอย่างตัวไลฮาร์ดเนี่ยเพิ่งมี skin collab หมาดๆไปก็คือเนี่ยซีซั่นนี้นะครับผมที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยเป็น skin Lich King ที่ผมเล่นในคลิปที่เป็น back หลังเนี่ยนะฮะเพิ่ง collab ไปหมาดๆแล้วซีซั่นหน้าก็จะได้ skin collab เป็นออไมอีกแล้วนะฮะผมคือแบบโอ้โหพี่แก popular จริงอะคือผมคิดว่าหลายคนอาจจะขัดใจหน่อยเพราะว่าไลฮาร์ดเนี่ยมันเป็นตัวละครที่คนไม่ค่อยเล่นกันคือคนซื้อไปโอกาสเล่นน้อยไม่ใช่ตัวมันกากนะครับผมแต่ว่าตัวมันใช้งานไม่ค่อยได้กับ gameplay โอสองเท่าไหร่ถ้าหากว่าเป็น gameplay แบบโอสภาคหนึ่งอะผมบอกเลยคุ้มได้เล่นทุกเกมแน่นอนนะฮะไลฮาร์ดเนี่ยทุกเกมรัวๆส่วนดราม่าอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของจูโน่นะฮะผมที่น้องได้ skin Legendary แล้วนะฮะผม Legendary skin แรกมาก็เป็น skin collab เลยนะฮะผมคนก็เลยแบบว่าเฮ้ยแล้วตัวฮีโร่ใหม่ที่มาก่อนหน้านี้อย่างเวนเจอร์ล่ะนะครับผมอันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมตัวละครเวนเจอร์เนี่ยยังไม่มี skin Legendary เลยนะครับผมอย่างเยอะสุดก็มีแค่ Epic skin นะที่เป็นเหมือน skin คนขายไอติมอะไรอย่างนั้นนะฮะก็สงสารน้องอยู่อ๋อมีอีกตัวหนึ่งแถมนะฮะผมนะสำหรับคิริโกะนี่ขาประจำอยู่แล้วนะครับผมลูกรัก Blizzard นะได้ skin ทุกรอบนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือเป็นลูกรักเก่านะฮะจากโอ๊ตภาคหนึ่งอย่างเทรเซอร์นะก็ได้ skin กับเขาไปด้วยนะครับผมในรอบนี้นะแล้วก็อีกหนึ่งตัวละครอย่างริปเปอร์ตัวนี้เนี่ยบางคนอาจจะขัดใจหน่อยนะเพราะว่าริปเปอร์เนี่ยคือเพิ่งได้ mythic skin ไปนะครับผมเป็นอนูบิสนะซึ่ง skin สวยมากนะแต่ว่าซีซั่นหน้ามาอีกแล้วนะครับผม skin ใหม่มาเป็นชิกาลากินะส่วนตัวผมที่เป็น Reaper Main เนี่ยยังไงผมก็ซื้ออยู่แล้ว แล้วแต่คนชอบนะส่วนตัวผมชอบ skin เรียบๆนะครับผมแบบว่าเรียบๆแต่ดูดีอ่าฉะนั้น skin Reaper ชิการากิอันนี้คือถูกจริตผมที่สุดแล้ว เซตนี้ถามว่าซื้อไหม นะฮะผมคิดว่าผมน่าจะซื้อแพ็คใหญ่นะรอบนี้อาจจะซื้อเซตบัตรรวมทุก skin นะฮะเพราะว่า skin ที่ผมอยากจะได้เนี่ยมันก็ปาไปเกินครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมก็ในอัปเดตเนี่ยมันจะมีมาทั้งหมด ห้า ตัวนะฮะตัวที่ผมอยากได้เนี่ยก็มี Reaper แล้วก็ Reinhardt กับ Juno นะฮะส่วน Kiriko กับ Tracer เนี่ยเป็น สอง ตัวที่ผมไม่ค่อยเล่นนะฮะแต่ว่าซื้อแพ็คมัดรวมไปเลย ห้า ตัวเนี่ยมันถูกกว่าที่ผมต้องไปซื้อแยก สาม ตัวอยู่แล้วนะฉะนั้นก็อาจจะได้ซื้อยกเซตมารีวิวกันนะฮะผมเซตใหญ่สุดเนี่ยราคาก็ไม่น่าจะเกิน ห้าพันเจ็ดร้อย ทองนะฮะหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับโอ้แพงชะมัดเลย นะแต่ก็นะฮะไว้ผมซื้อมาเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ชมกันนะว่าได้อะไรบ้างคุ้มหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะก็ถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปของผมอยากให้กำลังใจกันก็กดไลค์ให้กันได้นะฮะหรือถ้าอยากติดตามคลิปต่อๆไปก็กด subscribe ไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ